ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะสวนข้าวโพด เปิดน้ำใส่ เปิดน้ำระบบหยดเนาะ ระบบหยด ระบบน้ำหยด สับเปลี่ยนเทื่อละเจ็ดแถว ทีนี้มันก็แดด แดดฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายจนฮาดเลย เหงื่อหยดติ๊งติ๊งติ๊งเลย ฮ้อนเกิน ข้าวโพดก็สูงสูง จนได้ฮอด 2 เมตร สูงเกินไป แดดก็แดด ฮ้อนก็ฮ้อน โอ้ย น้ำอยู่หั้นมันหยดแฮงเนาะ มันไหลมาพี้บ่แฮง ไหลมาตรงนี้บ่แฮงเลย เขาเจ้าร้องเพลงเหรอบ่ สบายที่สุดคือหมาแม่นบ่ บ่ได้ทำงานก็ได้กินข้าว นาก็บ่ได้เฮ็ด
ยังบ่สบาย หมายังแล่น
ยังแล่นอยู่บ่
แมวสบาย
แมวสบาย แมวสบายที่สุด โอ้ แมวนี่นอนท่ากินอย่างเดียวแม่นบ่
แมวบ่ได้หยังเลย
แมวสบายติ กำลังจะเป็นฝัก ออกลูกออกฝัก มาเบิ่งมุมนี้บัดนี้ มุมนี้ไคแน่ มันอยู่ฮ่มเนาะ อยู่ร่ม สูงสูง มันกำลังจะเหน็บฝัก เหน็บหมาก เหน็บฝัก สูงเกิน สูงเกินไป สูงเกินไป ว่ะ ข้าวโพดก็ดี สูงเกิน โอ้ย ลืมอันปิดมันเนาะ เห็นหม่องนี้ไคแน่ มีแต่ฝัก ต้นละสองฝัก สองฝักเลย สองฝัก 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 นี่ก็สองฝัก ได้ฝนได้ประโยชน์ ฝนตกลงมาก็ได้ประโยชน์ ได้ฝน ทั้งฝน ทั้งพืชผักธัญญาหาร สูงขนาดเลย สูง สูง สูงเกินไป หม่องนี้ไคแน่ มันมีฝักเยอะแยะอยู่ อันใดที่มันห่างมันจะมีหมาก อันใดที่ถี่เดี๋ยวหมากบ่ค่อยหลาย ต้นนั้นถี่ขนาดมีแต่ต้น มันว่าถี่เอากลาง ห่างเอาหมาก คือปลูกข้าวอยู่แล้วเนาะ ถี่เอากลาง ห่างเอาหมาก เอาหมากเอาผล ดูดิ ให้อันชมบรรยากาศสวนข้าวโพดพอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนจ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า